สวัสดีครับ วันนี้มาดูลูกลอย ไฟฟ้านะครับ ใช้สำหรับตัดต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าโดยใช้ระดับน้ำนะครับ ตัวนี้สั่งออนไลน์ครับ คือ มันจะเป็นสวิตช์แม่เหล็กอยู่ด้านใน หลักการทำงานของเขาถ้าเนี่ยตัวนี้ครับ ตัวนี้คือจะต่อออกมางี้คือ สวิตช์จะหลุด เรามา test นะครับ มันจะสไลด์อย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือ มันจะลอยขึ้นลอยลง มาดูหลักการทำงานนะครับ ตอนนี้ผมใช้มิเตอร์นะครับ ผมจะปรับมาที่โหมดเสียงนะ เอาแค่ฟังเสียง ถ้ามันต่อมันจะดังตีด ถ้ามัน เปิดมันจะไม่ติด จะไม่มีเสียง จะดับ ครับ นี่ครับ เสียงตัวนี้นะครับ เรามาดูหลักการทำงานของเขานะครับ ก็ ผมจะเอามิเตอร์ ทั้งสองสายเนี่ยครับ เชื่อมต่อกับ ตัวสายไฟที่ออกมาจากอุปกรณ์นะครับ เราสามารถใช้ดัดแปลงเอาไปใช้กับอะไรก็ได้ ซึ่งเกี่ยวกับการลูกลอยโดยใช้น้ำให้มันลอยขึ้นลอยลง ถ้าน้ำขึ้นมันก็จะตัด ถ้าน้ำลงมันก็จะต่อ เอาไปต่อปั๊มน้ำประมาณนี้ครับ อันนี้ผมต่อแล้วนะ ดูหลักการทำงานนะครับ ถ้ามีน้ำมันลูกลอยมันจะลอยขึ้นนะครับ พอลูกลอยลอยขึ้น มันก็จะตัด นี่นะครับ น้ำลง มันก็จะ น้ำขึ้นน้ำลง ก็จะเป็นลักษณะนี้ พอน้ำเต็มมันก็จะตัดปั๊ม นี่ครับ น้ำลงมันก็จะต่อ สังเกตไฟ สีเขียวหน้าจอมิเตอร์นะครับ นี่ครับหลักการของเขานะครับ ก็สามารถเอาไปดัดแปลงใช้กับอะไรก็ได้นะครับ หลากหลายครับ ตัวนี้มันจะมีทั้งพลาสติกและสแตนเลสก็เลือกดูเลือกใช้กันนะครับ ขอบคุณครับผม